นะครับน้ำปลาหวานน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานตาละคังทอง ตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดีย์นะครับองค์พระปฐมเดี๋ยวมาชิมกันดูครับไม่เปรี้ยวครับ นี่ตะลิงปิงแต่ว่าไม่เปรี้ยวนะครับตะลิงปิง ตะลิงปิงหวานครับชิมให้ดูนะครับ แต่จิ้มน้ำปลาหวานเพิ่มหน่อย
ตะลิงปิง เปรี้ยวจี๊ด จิ้ม กะปิเหาะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยว เปรี้ยวจัด